สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเกดก็กำลังจะเปลี่ยนชุดโครายนะคะ เพื่อที่จะเอาโครายเนี่ยไปฝากไว้บ้านคุณย่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเกดกับสลิมจะไปทำธุระนะคะ มาโครายก็โป๊ะๆออกสื่อเลยนะคะ วันนี้อาบน้ำเสร็จแล้ว ก็จะเตรียมตัวไปบ้านคุณย่านะคะ คือเกดกับสลิมมาไปนานนะคะ ก็เลยไม่อยากเอาน้องไปด้วยอากาศมันก็ร้อนนะคะ ก็เลยเอาไปฝากไว้บ้านพ่อกับแม่นะคะ อาบน้ำแล้วครับ หอมฉุยเลยครับ มาหวีผมหน่อยค่ะ หวีผมหน่อยค่ะ มันจะกระดือยเหรอลูก มันจะกระจือยจะกระจือยใช่ไหมคะ วันนี้ลูกไปอยู่กับคุณปู่คุณย่านะคะ แล้วก็คุณลุงด้วยนะคะ ไม่งอแงนะลูกนะ เดี๋ยวแม่รีบกลับมานะครับ นะครับ
Bak.
เดี๋ยวเราก็จะเอาโครายนะคะ ไปบ้านพ่อแม่นะคะ ไปฝากไว้ ไม่อยากฝากเลย <laughs> คิดถึงลูกนะคะ <laughs> แต่ว่าเราก็จำเป็นต้องไปฝากนะคะ เพราะว่าเกดกับสลิมไปทำธุระนะคะ วันนี้เกดจะไปยื่นสัญชาตินะคะ ไปยื่นเอกสารขอสัญชาติเป็นพลเมืองตุรกี ซึ่งมันก็น่าจะใช้เวลาค่อนข้างนาน แล้วก็น่าจะวุ่นวายพอสมควร ก็เลยคิดว่าเอาน้องไปไม่ได้ไม่สะดวกนะคะ สัญชาติตุรกีเนี่ยเราจะขอได้หลังจากที่แต่งงานครบ3ปีนะคะ หลังเกดก็ครบ3ปีแล้วก็เลยจะขอยื่นเป็นพลเมืองนะคะ โดยที่ไม่ต้องสละสัญชาติไทยเกดก็ถือ2สัญชาตินะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปบ้านพ่อแม่กันค่ะ
Oğlum babaanneye gelmiş.
Sen ne yapıyorsun?
Babaannesine gelmiş.
เราก็มาถึงบ้านแม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเกดก็จะเอานมแช่ช่องแข็งไว้ก่อน แช่ฟรีซนะคะ
Geç gelmesin herhalde o kadar he?
Yok ya, 1-2 saate geliriz.
Bir saat
Ya sıcakta dolaştırmayalım çocuğu diye.
Ne dolaşacaksın?
Ha, dolaştırma, dolaştırma.
Gelsin ya.
Abi
Evet.
bizim çocuğa bak gelene kadar, tamam mı?
Sen ne edeceksin? Bir şey etmezsin.
İşte Kate'in belgeleri var.
Sen abi.
Onları verip geleceğim.
Ben de geleceğim ya.
Olur mu?
Anlaştık mı diyor.
Tamam mı?
Ne yapıyorsun?
Tamam mı?
Tamam.
Neden bilemiyorsun geldi.
Sana
Biz siz gelirse oynayışırız böyle.
Açıldı kahve hadi.
Evet. Uyanı üveze de oynayışırız biz bununla.
Sen kaçta mısın? Gel.
Nenesine bakıyor.
He, okundu.
Koray bye bye.
Bas bakalım hadi.
บายบา
Hadi bak.
ย
Hadi.
บายบายเดี๋ยวแม่รีบกลับมานะครับ
Gidiyor anneyle baba.
Bye bye. Hadi görüşürüz, biz gittik.
İyi hadi bakalım.
Bye bye.
Görüşürüz hadi.
ตอนนี้นะคะเราก็เอาลูกไปไว้ที่บ้านพ่อแม่แล้วนะคะ เราก็กำลังจะไปยื่นเอกสารกัน ก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ <laughs> ปกติเกดไม่ได้นั่งหน้าเลยตั้งแต่ลูกคลอดนะคะ นั่งหลังกับลูกตลอดเลย ไม่ได้ไปไหนกันสองคนก็รู้สึกแปลกๆดี <laughs> ทุกคนก็จะเห็นว่าพ่อแม่สลิมนะคะ ก็อุ้มลูกแบบเดียวกับเกดนะคะ ก็คืออุ้มตั้งคอ เกดก็จะขออนุญาตชี้แจงตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อป้องกันการดราม่านะคะ คือคลิปที่ผ่านมาก็มีดราม่าหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือเกดจะบอกว่าที่ตุรกีกับที่เมืองไทยเนี่ยก็เขาเลี้ยงลูกไม่เหมือนกันนะคะ วัฒนธรรมมันไม่เหมือนกัน เขาเลี้ยงลูกหลานเขากันแบบนี้ คือหมอเขาก็อุ้มแบบนี้ คนตุรกีใครอุ้มเขาก็อุ้มกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูกหลานเขาก็ปกติดีนะคะ แต่คือก็ไม่ใช่ว่าแบบตั้งคอตลอดนะคะ เขาก็จะดูด้วยว่าจังหวะไหนที่เด็กมัน คอเริ่มแบบเอียงเขาก็จะประคองนะคะ เขาจะแบบไม่ได้ประคบประหงมเหมือนบ้านเราเนาะ ดังนั้นก็คือวัฒนธรรมใครวัฒนธรรมมันนะคะ อย่างนี้ก็ไม่ดราม่ากันนะคะ แล้วก็โครายเนี่ยคอแข็งแล้วนะคะ คือยกคอได้แบบเกือบนาทีแล้ว โครายเนี่ยยกคอได้ตั้งแต่แบบ3สัปดาห์ก็คือแบบคอตั้งได้ตั้งแต่3สัปดาห์แล้วนะคะ แต่ก็คือแบบตั้งได้ยังไม่นานอะไรเงี้ย แต่คือตอนนี้ก็นานขึ้นก็คือเกือบนาทีแล้ว ก็ถือว่าพัฒนาการดีนะคะ แล้วก็เพิ่งไปหาหมอมาตรวจกระดูกความผิดปกตินะคะ กระดูกเบี้ยวกระดูกคดตรงไหนหรือเปล่าก็คือไม่มีนะคะ ก็คือทุกอย่างปกติแข็งแรงนะคะ น้ำหนักเกินเกณฑ์ด้วยซ้ำนะคะ แต่เกดก็เข้าใจนะคะว่าทุกคนก็เป็นห่วงนะคะ ทุกคนก็รักแล้วก็เอ็นดูเป็นห่วงโคลายแหละนะคะ เกดกับเซลิมก็มือใหม่ทุกคนอาจจะคิดว่าเรายังเลี้ยงลูกกันไม่เป็นก็บอกก็สอนนะคะ เกดก็รับฟัง เกดก็อ่านก็รับฟังทุกความคิดเห็นนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เกดก็จะพาทุกคนไปดูว่าที่ตุรกีเนี่ยที่ติดต่อราชการนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าเกิดถ่ายได้นะ <laughs> เกดก็จะพยายามถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น4กันค่ะทุกคน เกดก็ยื่นเอกสารเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนไม่สามารถถ่ายข้างในได้เนอะเพราะว่ามันเป็นสถานที่ราชการนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาด้วยนะคะ เพราะว่าเอกสารวุ่นวายหัวฟูมากนะคะ เอกสารเยอะมากนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยนะคะ เกดก็รอ เดี๋ยวตำรวจก็จะไปตรวจดูที่บ้านว่าแต่งงานกันจริงไหมนะคะ อยู่ด้วยกันจริงไหมเขาอาจจะไปสอบถามเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็เขาอาจจะใช้เวลาในการตรวจสอบเอกสารประมาณ 2-3 เดือนนะคะ ที่เขาบอก แล้วก็หลังจากที่ตรวจสอบเอกสารอะไรเสร็จแล้วนะคะ ไม่มีความผิดปกติใด ๆ ก็คือแต่งงานกันจริงอยู่ด้วยกันจริงนะคะ อะไรอย่างนี้เขาก็จะเรียกเกดมาสัมภาษณ์นะคะ ถ้าสัมภาษณ์ผ่านก็เกดจะได้เป็นพลเมืองตุรกี 100%นะคะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกัน ซึ่งเกดก็จะกลัวตอนสัมภาษณ์เพราะว่าภาษาตุรกีเกดเนี่ยงูงูปลาปลามากเลยนะคะ อยู่มา 3 ปีแล้วแต่ภาษาตุรกีเท่าหางอึ่งนะคะ ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกัน เพราะว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรกันเลยนะคะ กินแต่น้ำเปล่า จากบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินเล็กๆน้อยๆแถวๆนี้นะคะ ก่อนจะกลับบ้านไปรับลูกนะคะ คิดถึงลูกมากแล้ว ไม่ได้ห่างลูกนานขนาดนี้เลย มีครั้งเดียวที่ไปทำผมนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารนะคะ เราก็กำลังจะเดินไปร้านอาหารนะคะ สลิมบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก สลิมการันตีนะคะ เกดก็ไม่เคยมากิน นางบอกว่าเป็นร้านประจำสมัยเป็นหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่า เป็นอาหารแบบเหมือนสตรีทฟู้ดตุรกีนะคะ ร้านนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นร้านเหมือนถ้าบ้านเราก็จะอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นร้านสตรีทฟู้ดธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นเหมือนแซนด์วิชนะคะไส้ไก่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าอาหารจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารของสลิมที่สลิมสั่งมานะคะ อันนี้ก็เป็นแซนด์วิชข้างในก็จะเป็นไก่เป็นผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่นางเคลมว่าอร่อยมากๆนะคะ แต่ว่าของเกดยังไม่มาเนี่ยของสลิมมาก่อน แล้วก็อันนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นถั่วขาวเป็นน้ำซุปอะไรของเขาก็ไม่รู้มีไข่ต้มมีมะเขือเทศอะไรก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งเป็นอาหารของอันทาเลียนะคะ ที่จังหวัดอื่นหากินไม่ได้ต้องมากินที่อันทาเลียเท่านั้นนะคะ ชื่อว่าอะไรนะพิยัสชื่อเมนูพิยัสนะคะ ถ้าเกิดใครมาอันทาเลียก็ลองสั่งกินดูได้นะคะ มันก็อร่อยนะมันๆนะคะน้ำซุปมันเป็นเหมือนเป็นแบบน้ำสลัดงาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนสลัดถั่วขาวนะคะ อร่อยดีนะคะ อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยมาก
ข้างในก็จะเป็นสลัดนะคะ แล้วก็ไก่ อร่อยอยู่นะคะทุกคน ขนมปังอร่อยมาก ไก่เขาก็อร่อยอ่ะ เข้มข้นเลยอ่ะ ถึงเครื่องนะคะ สะพานลอยที่ตุรกีมีบันไดเลื่อนด้วยนะคะทุกคน โน้นข้ามไปฝั่งโน้นนะคะ ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดนะคะ
สวัสดีครับทุกคน
<laughs> อิ่มกันแล้วนะคะทุกคนก็
ทำอะไรครับ
<laughs> ก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ อันที่เกดกินเนี่ยก็คือ 14 ตุรกีลีรานะคะ ก็ประมาณ 50 บาทนะคะ 40 บาท 45 บาท อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของเซลิมกินเป็น double ก็คือคูณ 2 ก็ 28 นะคะ ก็อร่อยดีนะ เกดก็ชอบนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านไปรับลูกกันนะคะ เดี๋ยวเซลิมต้องกลับไปทำงานต่อ คิดถึงมากแล้ว <laughs> คิดถึงโครายนะคะ ไม่รู้เป็นไงบ้าง โทรไปหาแม่ตอนประมาณชั่วโมงที่แล้วนะคะ หลับอยู่ ไม่เคยแบบว่าคิดถึงใครขนาดนี้มาก่อนเลย ห่างลูกไม่กี่ชั่วโมงแล้ว <laughs> วิถีคุณแม่นะคะ Do you miss Koray?
Yes, I miss Koray. Wait, I'm coming soon.
<laughs> ไปค่ะกลับบ้านกัน
Hello.
จ๊ะเอ๋
<laughs> What happened to Koray? <laughs>
โคไรเปลี่ยนไป No bu โอ้ bu kimin?
Koray'a ne olmuş diyor.
Senin mi?
Biz Koray'ı böyle bıraktık.
Ha?
<laughs> Koray.
Tamam. Hadi gel, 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 gel. Hadi gel.
Gel.
Gel, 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 gel.
İçeri gir. Gel içeri gir.
Gel gel
Gel, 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 gel.
Gel.
Gel Koray'ı kucaklayacağız. Koray'ı kucaklayan da öyle gideceğiz buraya.
โครายหลับนะคะ
<laughs> He's sleep.
หลับแล้วลูก อันนี้ที่นอนนะคะ คุณย่าเย็บให้ แม่สลิมเย็บให้โดยเฉพาะ ว่าให้โครายมานอนที่นี่นะคะ
Gel gel çantamızı kapandı.
โอ้ย คิดถึงจังเลย คิดถึงจังเลย
Baktın bizim çocuğa.
อ่ะ
Baktım.
Baktın mı?
Baktım.
İyi bakmıyor.
İyi baktın mı diyor.
Baktım.
Ne verdin?
He?
Süt. Süt mü verdin?
Hı hı.
Süt.
Süt dedi.
Nursema.
İyi.
Koray ne içti?
İyi.
Öp bakalım.
Hayır verme. Bırak onu.
Koray seviyor mu?
Fotoğraf makinesi var mı evde?
Koray'ı seviyor musun diyor.
Seviyor.
Çok mu seviyor?
Çok.
Koray'a da bay bay.
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay Koray de.
Bye bye.
<laughs> Bye bye de.
บายบาย
<laughs>
Sen biliyor musun onu? Hadi.
Hadi bay bay de.
Görüşürüz.
Kalksanıza ya siz.
Hadi bay bay de oraya. Kameraya bay bay de.
Bye bye.
สวัสดีครับเดี๋ยว
Sıvadi kap de.
Haber kart. Oldu mu?
<laughs>
Oldu. Şöyle
Ne zaman?
Oldu.
yap.
Haber kart.
<laughs> Öyle değil. Şöyle yap.
<laughs>
Ne bakayım kameraya de.
Haber kart.
Şöyle şöyle ellerini birleştir. Öyle değil.
Nasıl? Ne istedi ama?
Şöyle yap.
Nasıl bir isteyeceğiz?
Şöyle yap. Heh. Şöyle. Sıvadi kap de.
Haber kart.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi sıvadi kap.
Ne zaman geliyorsunuz?
Hadi bir tane de sıvadi kap.
Haber kart.
<laughs> Anusra, kamera bye bye.
Kameraya bay bay de.
Bye bye. Görüşürüz. <laughs>
I love you. I love you. I love you. I love you.
แล้วก็กลับมาบ้านแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาประทับรอยมือรอยเท้าโครายนะคะ แล้วก็เก็บไว้ให้เขาดูตอนโตนะคะ ว่าเขาเคยมีเท้าที่เล็กที่จิ๋วขนาดไหนนะคะ จริงๆเนี่ยเราคิดได้กันตอนเดือนหนึ่งนะคะ <laughs> คือจริงๆเกดก็ควรที่จะทำตั้งแต่แบบแรกคลอดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เขาก็คงใหญ่ขึ้นไม่เยอะนะคะ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ายังตีนเท่าฝาหอยอยู่นะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะมาทำนะคะ เราก็ซื้อมาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นหมึกแบบปลอดภัยนะคะ ทุกคนสำหรับเด็กใช้ได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายอะไรของคุณเนี่ย
I wonder.
เดี๋ยวเราก็จะมาทำกันเลยนะคะ ตื่นเต้นมากเลยลูก ลูกอย่าขยับเท้านะคะ
Bir, iki. Oo.
<laughs> เอาใหม่ ไม่สวยเลยลูก ลูกอ่ะ หนึ่ง สอง สาม อ้าว รอยเท้าโคไร นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวแม่จะเอาไปใส่กรอบไว้นะลูกนะ เสร็จแล้วนะคะ รอยเท้า นี่รอยเท้าลูกเนี่ย <laughs> ทำหน้างงมากเลย
Son.
นี่ อันนี้มันตรงนิ้วมันไม่สวยนะคะ ก็เดี๋ยวก็เก็บไว้แหละ แต่ว่าอันนี้ก็คือสมบูรณ์แบบนะคะ ทำไมลูกทำหน้าอย่างนั้นลูกจะอื้อเหรอ ลูกจะอื้อทุกครั้งที่แม่ถ่ายคลิปไม่ได้นะคะ <laughs> ก็เท้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำนิ้วมือนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนี่ย เพราะเขากำตลอดเลย <laughs> ลูกแบหน่อยสิคะ แบมือแบมือ แบมือนี่ไงแบมือนี่อ่ะแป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 ะ
No, I think aşkım.
น่าจะไม่ได้นะคะทุกคนน่าจะต้องทำตอนเขาหลับแหละ ถ้าทำตอนนี้น่าจะเสียทิ้งนะคะ ไม่ยอมแบเลยเหรอ ไม่ได้เลยเหรอลูกสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบวิดีโอของเกดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เกดด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมชมวิดีโออื่นๆของเราอยู่ทางด้านข้างนี้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ